ไอเทมหูฟังมีหูแมวสีชมพูแบบนี้ รับง่ายนะบอกเลย ตามมาดูกันเลยครับ ให้ทุกคนค้นหา map ที่มีชื่อว่า Sunsilk Hair Care Lab Tycoon map นี้เลยนะครับ ตามชื่อนี้เป๊ะๆเลยนะ อย่าพลาดล่ะ แล้วก็จอยเลยครับ พอเข้ามาใน map แล้ว ให้เราสังเกตลูกศรสีเขียวนั้นนะครับ ให้เราเดินตามไปเลย ลูกศรตรงนี้จะชี้ให้เราไปยังอุโมงค์ลมบางอย่าง ที่พอเราเข้าไปแล้ว มันก็จะพัดลมตัวเราไปข้างหน้าแบบนี้เลย พอเรามาถึงที่หมายให้เราเหยียบปุ่มตรงนี้เป็นการซื้อพื้นที่เหมือน map tycoon ทั่วไปเลย แล้วก็เหยียบอันข้างล่างด้วยนะ พอเราเหยียบแล้วก็จะขึ้นเหรียญตาข้างขวาล่างเลย แต่ว่านี่ยังไม่ใช่ไอเทมฟรีที่เราได้ ให้เราคุยกับนางคนนี้ เขาจะบอกอะไรเราบางอย่าง น่าจะเป็นการสอนเล่นให้เราคลิกไปต่อ จากนั้นก็กดปุ่มสีเขียวเป็นการ up level จากนั้นเราก็ได้มาแล้วไอเทมฟรีเลย ไอเทมที่เรารับมาก็จะเป็นของสวมใส่ประเภทสวมหัว ก็จะเป็นหูฟังน่ารักน่ารักแบบนี้เลย สีชมพูมีหูแมวด้วย บอกเลยว่าใส่แล้วคาวาอี้สุดๆเลยครับ และนี่คือตัวอย่างการแต่งตัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อาจจะแต่งไม่ถูกใจใครสักคนเท่าไหร่นะครับ พอดีไม่ค่อยสันทัดกับสีชมพู ก็ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดใจ กดไลค์ กดอะไรก็ได้นะครับ กดเลย